สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวอรบ้านนาคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมกินข้าวพี่น้องกินข้าว อันนี้เป็นแจ่วปลาทู สิว่าป่นก็บ่แม่นเพราะว่าเฮ็ดแห้งเนาะ คั่วพริกดิบ อืม คั่วหอมเฮ็ด อ่า อันนี้ก็จะเป็นไก่ปิ้ง ปิ้งไก่จ้า ปิ้งไก่ ปิ้งเครื่องในนำ อันนี้ก็แกง ต้มกระดูกหมูใส่ใส่ผักกาดดอง อย่างแซ่บเลยพี่น้อง ที่เด็ดของเฮาก็คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำพี่น้องเฮาโอ้ยนึ่งอย่างหลายเลย นึ่งจนนั้นล้นกระติบ นึ่งจนล้นติบ แซ่บๆนำกันจ้า เข้ากันเป็นยัง ส้มผัก ผักดอง ทำเอง ต้มใส่กระดูกหมู กระดูกหมู รถมาอีกแล้ว แซ่บมากเลย ต้ม ต้มกระดูกหมู ใส่ผักกาดดองอย่างแซ่บเลย แซ่บหลายลืมทั้งนี่ ลืมทั้งไก่ แจ่วปลาทูกับแบบแกงอันต้มผักกาดดอง อุ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง ไก่บ่บ่สู้ปานใดเว้ย อืม เอาถั่วก็เก็บเอาออกจากสวน เป็นข้าวเช้าพี่น้อง อืม เบิดถ้วยพี่น้องเอ้ย <laughs> เกือบเบิด แต่ว่าก็ซ้ำว่าเบิดแหละมันยังหน่อยๆ <laughs> ตบท้ายอีกจักคำหนึ่ง อันนี้เป็นกระดูก อืม ซ้ำว่าเบิด อิ่มแล้วลงได้พี่น้องเรา กินถ้าสาวอรบ้านนากินมูมามก็ขออภัยเด้อพี่น้องเรา อืม ให้อภัยสาวอรบ้านนาเด้อ ขอบคุณทุกการเยี่ยมชม ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลก์ ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้อง กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวอรบ้านนาทำคลิปต่อไปนะคะ แซ่บหลายจ้าแซ่บหลาย สุดยอดมาก สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย